เร้านไฟนนะน่ะยักลืมซื้อลนะืมซื้อแปละจื้อนาคนใดก่บาพี่นอ้นนองก็กำลังสิบส่นโดดด้วยจ้าพี่น้องวันนี้เขาก็ลงอยู่นะ่า มาสือปลาหมึกเด้อพี่น้องสือเมื่อผักาสาวคุณคู่ลิงนอนมีเอฟซีพนดเงินมาให้หนึ่งพันบาทพนบอกว่าผักสือปลาหมึกเมื่อผากสาวคุณคูณค่ลิงให้เนะจา้านนำก็เลยมาสือพี่น้องยูตลาดนัดจะตุจักเลยจา้าเนาะนี่ตอนนี้เราก็มางหอดหารกันแล้วสือ อันปลาหมึกที่แบบบ้านนี่นี่พี่น้องนี่เอาแบบพอดีอยากกินกับเขาเนาะแสดงเพิ่นมากินเนาะทุกคนหมึกกระต่อยกับมีตัวในนอย้ยพี่น้องก็เลยบุญเลยเอาเนาะก,ก็เลยเอาเป็นหมึกพาเนาะนี่ราคากะสูงเติบอยู่พี่น้องโลนึงก็รลักคกเจ็ดลอยขึ้นเมื่อเนาะเทาก็เลยเอาหมึกพาที่แบบบา้าคนทางบ้านเท่านียุ่มกินเนาะพี่น้องแบบนี้เนาะจะหนึ่งพันา 1, บาทซื้อมาดเวยพี่นอ้องปลาหมึกนะนี่น,นี่จะ ถุงละห้าร้อยบาทนะคะ,คะบดดีพันหนึ่งร,ร้เติบเนาะพอดีปีงกินกับข้าวเหนียวหอนหอนพี่เนอะมาสื้ออยู่ชวนจะตุ๊กจักเนาะอือตลาดจะตุ๊กจักอตอนนี้กำลังนั่งแทกสี่สิไปสถานีเดินหน นครชัยแอร์นะคะท่านผู้ชมพ้นโต๊เนอะอยุงเทนำป,ปื้อปื้อเลยค่ะทุกคนบายบายประเทศไทยบายบายอีกสองเดือนสามเดือนขนาจเจอกัน สวัสดีค่ะทุกคนสบายดีพอแม่พี่น้อง fc มสุขสุขนเอจ้าหลังจากที่มาเที่ยวประเทศไทยสองอาทิตย์เนาะตอนนี้ก็ได้เวลาที่เาจะเดรินทางกับเปล่าแล้วพี่น้องขินหดบ้านร้ายเนาะแบบว่าเข้อยู่บานหึงะนะเวลาแบบไอยู่กับขินหดขินหดเนาะ หาสิบปานนะทุกคนบรรยากาศคืบอบกโโวก็ซอสหมกนา้หฮาัตอนสาวๆพี่นอ้องคนกับวารลายปานใดเนาะจ้ะสจตัวแล้วเนะาะยวาินังนะางรถขัน้นนะเนาะพี่นอ้องมุกาหารสวัสดีเกดนนะคะ พร้อมค่ะทุกคนบรรยากาศอยู่ที่บกสมุกทหารนะคะท่านผู้ชมจะเป็นประมาณนี้นะคะตอนนี้เขาก็ลงอยู่หนาดานฟังไทยนะคะเราจะต่อไปจับบัส ไปฟังล่าน้ะพี่น้องค่นมลายปันไดนอนทุกคนตอนนี้เราก็จําบัตรเสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่ค่ะกำลังรอโรดเพื่อจะนั่งต่อรือว่านังขามไปที่สวรสด์นาเขตน้องพี่น้องแล้วก็ไปจําบัตรอีกเทือนึงยู่หันก็คือว่าหอดบ้บานห้างน้องพี่น้องโบกไก่น้องพี่น้องใช้เวลาเดินห้างประมาณเก่าสักโงิบสมกโมงนี่แหละน้องพี่น้อง,องก็หอดฟังเล่าแล้วเนาะค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศ นักท่องเที่ยวคนละหรือเปล่าบางที่ก็อาจจะแบบคนมาเทศงานนะพี่นอ้องบางที่ก็เป็นแบบแร่งานในร้านจ้าจำบ้านเนียต,ตอนนี้เท่ากับกำลังสิบส่นโดดเลยจ้าพี่นอ้อง เจอคนบันทุกเนาะก็จะไปเหตุงานไปเพจบอดก็จะกับมาก็จะบุกค่อยู่นะสองคนสามคนสี่คนเจ้า ขางเล่าแล้วแล้วนเกจากซีมาขึ้นรถไปลงยูคิวพี่น้องหายเสาคู่ลิงมาหลับยูคิวนอกจากป้ายค่ะทุกคนให้สิ่งอยู่ด้านกระดานาะพี่น้องนาอแล้วแต่สะดวกเนาะค่ะเดี๋ยว้าสิไปลงยูคิวเนาะค่ะพี่น้องตอนนี้เ้ากับมาหอดคิ้รถที่สวรรค์นาเก๋ยวได้จ้าพี่น้อง บรรยากาศจะคิ้วรถสวัสดีนาขีดเนาะหรือบางเบาก็โซสวัสดีนาขีดเนาะจ้าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะทุกคนอันนี้รถซ้ำหล่ออยู่ล่ารถหนึ <ę LES> ่งพี่น้องเห็นบ่ก็จะเอิ่นญจักกะแลบเนาะ่าสวิงมาหามจุพี่น้อง ไม่มูมาครับแล้วโดยอันนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่หน้าบาอคโซหรือบานาะคิวโรสวานนเนตเด้วยพี่นอ้องค่ะสลิงอยู่นอกสลิงอยู่ข้างหลังมาสามข้างขับรถข้ามมาอยู่พี่นอ้องอันนี้เป็นสามล้อที่ประเทศลาวนะคะ หอสวรรค์นาเคเดียวถึงลาวแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่คิวรถพี่น้องถาสาวคุณผคู่คคลิงเพควนมารับนะจ้าบรรยากาศดูบอาาคัสโซดูบ่าอยู่คิวรถสวรรค์นาเคกัสิเป็นประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องคืมๆบ่แดดพี่น้องฝนกับบ่แดดตกนะจ้าเฮ้อไม่เอาเจ็บพูดอะไรนี่นะจะท้าก้องต้องไหวพูดอไปนี่นะ ยังเลยเนาะโซเฟอร์รถดกับบัแจมนั่มันางออกกล่องนั่นพี่น้องสถานีเดสถานีรถดยสานาเคสจ้าแข้งสานาเสยินดีก็รับทุกท่านนะคะมะเขียวมาหาเวมาสมมะเล็นม้ย่างลายดีกาพี่น้อง ชาวสถาณเขตมีมีต้อนรับทุกท่านค่ะค่ะประมาณเชิงสุงงพี่น้องคุณครูหลิงมากระลังเสลิศเหมือนกันนั่งถ่ายยืนหาจนใหญ่บบยกินพุ้นเคยคนคนขาคุณครูหลิงมารับแล้วนะคะกำลังจะเดินทางกลับบ้านค่ะจูน่าคนใดรถพี่น้อง เพื่อด้เห็นสองอิตย์สวยขึ้นหรือว่าขี้เคะขึ้นค่ะเธอสวัสดีไหมคะสวัสดีสวัสดีค่ะจะทำยังมานะเรอ,อยากตึงๆเลยอนะสทญกรรม,มื่สเทญกร,รมมาสีบทัทอนาติตรึงมาเบะหังก๋วยเตีต๋ยวพี่น้อง เติมพลังก่อนเข้าบ้านนะคะท่านผู้ชม สื่อขาวจีปาเต้เมื่อฝากร้านคิ่น นั่นนะเฮ้ย้าขึมพ้นใหม่เดียวพี่น้องหอนเพือนนะด้วยจ้าเป็นไดไดิ้เพื่อนปะวงนนี้จะดิ้งลมต้มอน้องบ๊วยนั่นนะบวยลิงน่นนะซื้อวันอะไรู้จัากี่บา เฟ้ยคอยนะคอยเป็นเฟยลูกอ ok> ู้ยอะยังมางามเล้ปลาดุงมาลูกโอ้จูซับบางทีบางี่งามเลยสบายดีไหมสบายดีไหม้ยนี่นะเฟยนะลืมปลจักลืมซื้อลืมซื้อแล้วกมันกี่มาของเตลิงคือซื้อาน่เยนนะซ จื้อว่ไดนะจื้อเียงนะมึงนอายมน่ยอวว่าไนะโอ้แม่มันอายข้ามันเหมาน้องาอะไรมึงเนี่ยนี้เด้กเส้นีเน่ยมจื้อขาสามเพดุขอเป็นหวเนี่ยไปจือกปนะไปจือยังบ่าอยู่ดิเปนงงพ่อนี่นะเป็นงงเพืนจื้อวะฮะพ่อนอะไรน่นะ บอกแม่ไหมบอกกั้แบอกคือนะแม่แก่อยู่มาตลาดนะแก่อยู่ห้องแก่ไปนะกินหอยอยู่มาตลาดนะฉันนี่กินหอยาลาอยู่ฉันุดกินหอยาลาอยู่แพงอยู่ข้อฝากสลิงสลิงมักอันนี้แล้วพี่น้องสลิงหมดไหนแล้เด้อเบิ้งอันนี้เออพอ่มไปมากอยู่งบอ เวฟซีผากมะไอ่ของขวัญนะบ่มีเพียงนะแมนเบิที่สอง่าซีซีมาฝากขอบคุณค่ะขอบคุณนไล่ของหมักเอฟองหมักของหมักถึงใบเดยวใจเด้อไดฝากมให้ก็กินเนาะดีเลยี่คนละเห็นมี่เพียงนะกันไพาด้ เมื่กินร้่ะจุม่คุณแจมาแต่คอมเมนเอาวันไหนสีีวมาแต่คอมเมนตล้วนี่คุณแคุณแกมาอสีเขียวเอานะไร่เ้นี่นามาอะสีเขียวเอามาหนากล้องซาลาได้ดูไม่ดูนะเอาว่าแต่คอมเมนต์มาแต่ว่าเก๋ไกนะจูอดีตไม่เด้นนี่นะฝาสดิ้งนะ แนมี่น้อันนึ่งต่อการอนนึ่งงนองมี่รอเจี่ะเอจ้ี่ได้มาเ็เกพี่น้องบรรยากาศอยาวนากับสิเบียนประมาณนี้ได้จ้าโอเคนะคะคลิปแนะนำซีเโคจบคลิปแล้วก็คลิปผาบรรยากาศเอา้เพียงซีเมียด้พี่น้องเพอกัก็ไม่คลิปนานาะจ้า มาคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจในเด้อฝากกดไลค์ like, กดแชร์กดติดตามนะคะบ๊ายบายสบายดี